ช่วงนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าเนี่ยนะ
ครับ
สามสิบเอ็ดแล้ว มาปีที่สองแล้ว ได้ทำบุญให้ ให้ลุง
ครับ
อันที่จริงพวกเราทำบุญให้ตัวเองนะ
ครับ
ทำบุญนะตัวเองได้ทำบุญ นะได้กำไร ทำเองนะได้ปัจจุบันแล้วเขาเรียกว่าอุทิศอุทิศแปลว่าให้ อุทิศแปลว่าให้ อุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยคือให้ผู้ล่วงลับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ญาติ ญาติพี่น้องที่ระลึกถึงกัน ถ้าจะมัวร้องไห้อยู่ อะไรอยู่ไม่เป็นการสมควรเสียเวลา เพราะบุคคลที่ตายไปแล้วก็คือตายไปแล้ว เขาเสวยภพ เสวยชาติของเขาเขาก็จะเสวยอย่างนั้น ไม่ได้แปลตรงตัวนะเนาะ อธิบายให้ฟังก่อน การที่บุรุษบุคคลจะเอาข้าวน้ำอาหาร ไปไว้ในป่าช้า คือไปบูชาหลุมศพน่ะ เอาไปทิ้งไว้น่ะ นะ มันไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์
มียามเลย
เพราะอาหารต่างๆเหล่านั้นก็จะบูดเน่าเสียไปตามกาลเวลา แต่มี มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง พราหมณ์ผู้หญิงนะ เคยไปถามพระพุทธเจ้าว่าแล้วถ้าหากว่าทำอย่างนั้นน่ะได้ไหม ทำได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าได้ ได้ในฐานะ แล้วก็นะ ที่ไม่ใช่ฐานะ ในฐานะที่ควรได้ในฐานะที่ไม่ควรได้ คือได้น้อย เอาแล้วถ้าได้ได้กับใคร ถ้าเอาอาหารน่ะไปวางไว้ในป่าช้าใช่ไหมอย่างเช่นเราเอาข้าวน้ำอาหารไปวางไว้หน้าหลุมศพหน้าอะไรน่ะ ถ้าหากว่าศพนั้นน่ะ คือธาตุนั้นน่ะ นะ หลุมฝังศพนั้นน่ะเขาละอัตภาพไปแล้วเขาไปเป็นเทวดาเขามีอาหารของเขาในอาหารทิพย์ถ้าเป็นมนุษย์ก็ คือเขารับไม่ได้ในอาหารเหล่านั้น ถ้าเป็นเดรัจฉานเขาก็มีอาหารของเขา นะแต่ถ้าหากว่าจะได้จะได้ในปรัตภูตชีวิตเปรต จะได้ในเปรต เปรตที่เกิดมาอัตภาพที่เป็นแล้วนะ แล้วก็ไปกินของเน่าของเหม็นรอให้มันบูดก่อน กินของเน่าของเหม็นเหล่านั้น ของเสีย บางบางเปรตกินมูดคูด ในส้วมบางเปรตกินน้ำลายอย่างเงี้ยเวลาเราเสลดที่เราถมไปน่ะตามกิน นะ อย่างนั้น ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ไหมได้ แต่ได้น้อย บางทีเราสละออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะได้จากการให้ทาน นะถ้าสละออกไปไม่เสียดายแล้วตอนนั้นอ่ะมดก็ได้กิน พวกหมาพวกแมวพวกกาไก่อะไรได้กินแต่ถ้าหากว่านะเอาอาหารอันปราณีตเหล่านี้ที่เราตั้งใจจะให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย นะ อยู่ ในบทอยัญจโขนะถ้าหากว่าเราเคยได้ฟังบทสวดนะ พระจะสวดตอนที่มีงานศพ อืม พอสวดอยัญจโขทักขินาทินนาสังคัมเหสุปฏิตาคือทำทักขินาแก่สงฆ์ นะ ผู้มีศีลมีธรรม เมื่อทำทักขินาแก่นะสงฆ์คือให้ทานแก่สงฆ์ นะ แล้วอุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนี่จะได้ ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์แม้แต่ตัวของผู้ที่ทำเองก็ได้ และผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้ นะ อย่างเงี้ยได้ถึงแล้วเป็นอของที่ปราณีตด้วย วันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการให้ทานก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> มี มีเศรษฐีไป พ่อค้าพ่อค้า เคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าเนาะนันทาเปรต มีพ่อค้า นำกองเกวียนนะ ไปค้าขายต่างเมือง คราวนี้นะผ่านป่าป่าหนึ่งก็รู้สึกว่าปวดท้องอยากจะปลดทุกข์ ก็เลยหยุดกองเกวียนไว้ก่อน เข้าไปในป่า พอจะเข้าไปทำธุระนะ เห็นมีผู้หญิงผู้หนึ่งนะคิดว่าเป็นผู้หญิงนั่นแหละ แต่ผมเผ้าลุงลังไม่มีเสื้อผ้าใส่ ผมเนี่ยปกปิดอวัยวะนะคุมคุมกายว่างั้นนะผมอ่ะ นะเหม็นสาบคลุ้งไปนะหน้าเธอก็มีเขี้ยวงอกออก นะ ไม่น่าจะเป็นคน ท่านเศรษฐีก็กำลังจะปลดทุกข์นะบอกว่าโอ๊ย อย่าเข้ามานะ นะ อย่าเข้ามาเธอเป็นใคร เป็นคนหรือเป็นมนุษย์เนี่ย บอกว่า ท่านเศรษฐี ดูก่อนหยุดก่อน เราเคยเป็นอดีตภรรยาของท่าน เราเนี่ยเราเป็นอดีตภรรยาของท่านบัดนี้เราเป็นเปรตนะเป็นอมนุษย์นะโอ้ยงั้นอย่าเข้ามา เธอจะเป็นอะไรฉันจำไม่ได้หรอก เมื่อก่อนท่านเศรษฐีให้ทาน ท่านเศรษฐีให้ทานแต่ฉันก็ไม่ยินดี ไม่ยินดีในการให้ทานของสามี สามีให้ทาน แต่ตัวเองเนี่ยไม่ยินดียินดีแต่ในการใช้จ่ายทรัพย์ของตน เป็นเมียเศรษฐีอย่างนั้นเถอะ เศรษฐีแล้วเกิดเป็นเศรษฐีอีก ไม่ยินดีในการที่สามีให้ทาน ตำหนิอีก ตำหนิว่า ไอ้ สมณะหัวโล้นนะกินแล้วก็นอนแล้วไปให้ทำไมทำการทำงานให้ก็ไม่ได้ เออกินแล้วก็นอนเปล่าๆให้ค่าทาสบริวารเราสิอย่างเงี้ยเขาทำงานให้เรา ให้ให้เขากินน่ะจะมีแรงทำงานให้เรา คราวนี้สามีก็ ไม่ฟังสามีก็ให้ทานกับสมณะ คราวนี้ก็ ไม่ยินดี นางนั้นน่ะไม่ยินดี ก็เลยบอกขอให้เป็นถ่านไฟกินไปน่ะ ให้เป็นถ่านไฟ ให้เป็นอิฐเป็นดินเป็นมูดเป็นคู่อะไรเป็นไอเป็นเถ้าอ่ะเป็นถ่าน ว่าไป คราวนี้เหตุปัจจัยนะส่งผลถึงการะถึงการตาย นางก็ได้อัตภาพแห่งการเป็นเปรตอยู่ในป่าเนี่ยยาวนานแต่เศรษฐีนะวนเวียนนะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ คราวนี้การเวลาผ่านไปก็เลย คนมันเคยเจอกันอ่ะ งั้นคนที่เคยเจอกันแล้วจะเจอกันอีก นะแต่ว่าการที่เจอกันเนี่ยเหตุปัจจัยต่างๆขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไปยังไง นะผัวเมียก็ต้องเจอกันอีกแต่อยู่ในลักษณะไหนอัตภาพไหนเดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอน <laughs> เพราะสร้างกันไว้แล้วเหมือนท่านเศรษฐีเนี่ยมาเจอนะอดีตอดีตภรรยา นันทาเปรต คราวนี้บอกว่า ท่าน เอ่อ เราทุกข์เหลือเกิน อ่ะงั้นงั้นรออยู่ตรงนี้กองเกวียนเรามีผ้ามากมีอาหารมากเดี๋ยวเราจะเอามาให้ รออยู่นี่นะอย่าเข้ามา <laughs> น่ากลัว บอก ท่านถึงท่านจะให้ด้วยมือ จะเอาผ้าอันประณีตอาหารประณีตให้ด้วยมือ ก็จะกลายเป็นเถ้าเป็นถ่านเป็นถ่านไฟเป็นถ่านเพลิงฉันรับไม่ได้หรอกพี่ นะ ถ้าหากว่าอยากจะให้ ให้แก่สมณะแล้วคิดถึงฉัน ท่านจงรีบไปเถิด แต่หาหาผ้าหาภาชนะเนี่ยปกปิดปกปิดกองเกวียนของท่านให้ดีเพราะฝนห่าใหญ่จะมา เปรตก็มีฤทธิ์เนี่ยเปรตก็รู้ ถ้าพ้นจากป่านี้ไปได้แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ปิดไว้เนี่ยฝนห่าใหญ่มาเนี่ย ผ้าผ่อน หรือว่าข้าวของนี่จะเสียหาย ต้องรีบให้พ้นป่านี้ไป ถ้าหากว่าอยากจะให้ฉัน นะไปเห็น ไปเห็นพระภิกษุ ไปเห็นสามเณร หรือถ้าหาพระภิกษุสามเณรไม่ได้ให้เห็น เห็นผู้นุ่งขาวห่มขาว นะผู้ถือศีลแปดถ้าหาศีลแปดไม่ได้นะให้หาศีลห้า แต่ถ้าหาหาไม่ได้จริงๆอ่ะเออไอ้ผู้ทุศีลก็ฉันก็ได้ นะแต่ความปราณีจะแตกต่างกัน คราวนี้พอคิดได้อย่างนั้นก็นะออกไป ปกปิดกองเกวียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะปกป้องเสร็จเรียบร้อยแล้วฝนหาใหญ่มานะพ้นป่าไปได้โอ้นี่นะชลอยนางจะเป็น ภรรยาเราจริงๆในอดีตชาติแต่เราจำไม่ได้หรอก นางคงหวังความเอื้อเฟื้อแก่เราอนุเคราะห์แก่เรา คราวนี้ก็ออกไปนะไปเจอสมณะ นะไปเจอสมณะผู้ถือศีล นะก็เลยถวายผ้าถวายอาหารถวายให้แล้วก็นึกถึงนาง ขอให้อานิสงส์ผลแห่งการให้ทานนี้เนี่ย จงถึงแก่นางผู้นั้น นะ ผู้ที่เคยเป็นอดีตภรรยาของเรานั้นแค่ระลึกนึกถึงนะ นะไม่ได้กรวดน้ำนะ แค่ให้แล้วก็ระลึกถึงสภาวะจิตน่ะถึงเร็ว คืนนั้นนางก็เป็น นางเทพธิดา หอมฟุ้งมาประดับประดาด้วยผ้าผ่อนอาภรณ์อันสวยงามอันเป็นทิพย์ งั้นผลน่ะส่งผลให้ แล้วก็มีอีกอ่ามีอีก พ่อค้า แต่พ่อค้าเนี่ยถูกโจรเขาดักปล้น พอถูกโจรดักปล้นแล้วเสียดายทรัพย์ก็เลยเอาทรัพย์เนี่ยเขากำลังต่อสู้กันอยู่เอาทรัพย์ไปแอบไว้นะ อยู่ในป่า ขุดลงไปพอได้แอบได้ซ่อนได้โคนไม้อะไรก็แอบได้ซ่อนไว้ปุ๊บไอ้พวกโจรก็ตามไปเจอเนี่ย เนี่ยยื้อกันนะ แต่ทรัพย์ไม่ได้ฝังไว้แล้ว นะ ออกมา บอกบอกที่ซ่อนของทรัพย์บอก ก็ไม่บอก พอไม่บอกโจรก็ฆ่าตายอันนี้ก็อาฆาตพยาบาทกัน หวงทรัพย์ตายขณะนั้นไปเป็นเปรต คราวนี้การเวลาผ่านไป นางก็เศรษฐีเนี่ยก็มีลูกสาว ลูกสาวก็คิดว่าโอ้พ่อหายไปนานสงสัยพ่อคงตายแล้วแหละ ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่คิดถึงหายไปหลายปี เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราจะทำบุญหา ไม่รู้ว่าตายเป็นตายยังไงจะทำบุญหาก็เลยได้มะม่วงมาลูก ได้ผลมะม่วงอันปราณีต แต่ว่านางได้ไปทำบุญกับพระพุทธเจ้า ถวายแก่พระพุทธเจ้าแล้วก็ปรารถนาให้ผลแห่งการให้ทานมะม่วงเนี่ยจนถึงแก่บิดาของข้าพเจ้า ส่งผล นะเศรษฐีที่ไปเกิดเป็นเปรต นะได้สวนมะม่วงนะเป็นป่ามะม่วง คราวนี้อลังการด้วยป่ามะม่วงอันสวยงามทั้งดก ทั้งร่มเย็น แต่เปรตนั้นก็อยู่ที่นั่นแหละ ไม่ไปไหนเฝ้าสวนมะม่วงอัมพวัน นะป่ามะม่วงของเปรตอัมพวันเปรตป่ามะม่วง คราวนี้มีเศรษฐีอื่นพ่อค้าอื่นผ่านไปเห็นป่ามะม่วงมันทั้งดกทั้งร่มเย็นแวะพัก เอ๊ะใครเป็นเจ้าของ พอถามหาก็ปรากฏตัวทันที นะ เอ้าท่านผู้นี้ ทำไมท่านได้ สถานที่อันร่มรื่นแล้วก็มีมะม่วงอันผลดกขนาดนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน อันนี้เพราะอัตภาพแห่งลูกสาวเราทำให้ คราวนี้คุยกันไปคุยกันมาอ้าวนี่ไม่ใช่คน ใช่แล้วนะเราไม่ใช่มนุษย์ เราคืออมนุษย์ นะ แต่อยากจะฝากนะอยากจะฝากทรัพย์ไปให้ลูกสาวเราหน่อย นะ ครึ่งนึงเนี่ยเป็นของท่านอีกครึ่งนึงเนี่ยให้กับลูกสาว นะว่างั้น แต่เปรตนั้นก็เอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อที่พักเอื้อเฟื้อมะม่วง <coughs> ให้กับพ่อค้า นะเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นพ่อค้าเหมือนกับท่านนี่แหละ แต่เพราะความโลภ คราวนี้ก็ฝากทรัพย์ไป นะแต่พ่อค้าเนี่ยนะพอไปถึงแล้วนะ แทนที่จะแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง นะไม่ให้ ให้หมดเลย เอ้าทรัพย์เนี่ยเป็นทรัพย์ของบิดาของท่าน เป็นของพ่อของเธอ นะ บัดนี้เนี่ยมะม่วงที่เธอถวายไปน่ะ ปรากฏเป็นสวนมะม่วง เป็นสวนอัมพวันอันน่ารื่นรมให้กับบิดานางก็ยินดีนางก็พอใจนางก็เอาทรัพย์เนี่ยไปทำบุญต่อนะให้กับพ่อพ่อก็ได้มนอนุโมทนาต่ออีก ดังนั้นการเกาะเกี่ยวน่ะ ระวังจิตไว้นะ เกาะเกี่ยวในทรัพย์เนี่ยเกาะเกี่ยวสิ่งใดน่ะสามารถ ถ้าตายแล้วไปเกาะนะ แล้วถ้าหากว่าเราไม่มีลูกเต้าที่จะใจดีพอที่จะทำบุญหาล่ะ ทำยังไง ทำเอาเองนะ นายชินนะ ทำเอาเองนะ ทำก่อนเลย อย่าให้ใครมาทำให้ เรามีโอกาสทำเนี่ยอย่างนี้เราทำไว้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ชวนกันทำชักชวนทำ เขาเรียกว่าเทวดา เทวดาเนี่ยจะไปเป็นกลุ่มจะไปเป็นหมู่ เวลาทำคุณงามความดีชักชวนกันทำ นะแต่เทวดาเนี่ยก็มีหลายชั้น เทวดากินเหล้าก็มี เทวดากินเหล้า อ้าวเมา พอเมาปุ๊บเนี่ยมีเทวดาชุดใหม่ อันนี้พูดถึงมานพสามสิบเอ็ดเนี่ยดาวดึงสาเนี่ย สามสิบเอ็ดพระอินทร์สามสิบเอ็ดองค์ พอขึ้นไปปุ๊บเห็นเทวดาชุดก่อนเมา เทวดาชุดก่อนเมาเอ้า เราก็มีฤทธิ์เราก็มีเราก็มีน้ำจันทร์เอ้า ชอบเมาใช่ไหมเอาให้ให้ผลักดันให้ เทวดาเมา เมาก็โดนส้นตีนนะเนี่ย พูดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย จะได้ไม่หลับ ถีบ ถีบลงเขาพระสุเมน ถีบลงตกจากสวรรค์ มาเป็นอสูรเขาเนี้ย แค้นขึ้นไม่ได้ เอ้ยจะทำยังไงดีนะจะเอาสวรรค์คืน เสียดาย แต่คราวนี้เขาเข้มแข็งกว่าไง นะมีพระอินทร์พระอินทร์ทั้งสามสิบเอ็ดองค์ เขาไม่ไม่ค่อยกินเหล้า เขากินเขาก็กินน้อยๆกินแค่พอสงบสำรวมอันนี้อะไรไหลแล้วไหลอีก เพลิดเพลินไป ไม่พอใช้ยันลูกนะไปซื้อ อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงพระอินทร์ไหมเออเอาพูด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักใหม่ก่อน ตั้งหลักใหม่ก่อนพูดถึงพระอินทร์
มาทีที่ประเทศถูกใจทุกทีแย่ ไม่ได้ปัดบักนะเหมือนเดิม
พูดถึงพระอินทร์เอาใหม่ คราวนี้สามสิบเอ็ดองค์เขาก็เขาเหนียวแน่นไง คราวนี้ไอ้เทวดาน่ะเทวดาชุดก่อนก็กลายเป็นอสูรขึ้นไม่ได้ คราวนี้จะจ้องแต่แต่ลบเอา นะทำยังไงจะได้คืนอืม ยิ่งมีความโกรธยิ่งมีความอาฆาตเครียดแค้นน่ะทำหน้าบุดหน้าเบี้ยวหน้ายักษ์ไปเรื่อย อยากจะได้ของคืน มันไม่ได้ยิ้มแย้มนะสังเกตไหมอสูรเวลาจะลบทันที คราวนี้ก็ยังเป็นเทวดานะบางทีเทวดาชั้นต่ำๆเนี่ยก็มี เนี่ย บางทีตกลงมามากตกลงมาต่ำมากก็ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยชั้นต่ำๆอยู่กับต้นไม้เนี่ยอยู่กับต้นไม้อยู่กับต้นหญ้าอยู่กับต้นทุลงทุเรียนปีนขึ้นปีนลง ไม่ยินดีไม่พอใจก็ทำหน้ายักษ์ อันเนี้ย มีเนี่ยปกครองด้วย ท้าวเวสสุวรรณ นะ เนี่ย ก็มีมีอยู่กับเราเราแต่เรา ถ้าคนไม่ตาดีก็มองไม่เห็นหรอก นะอยู่ปะปนกันอยู่ นะเทวดาชั้นตาจาตุมแต่อายุยืน ห้าร้อยปีทิพย์เก้าล้านปีมนุษย์ เก้าล้านปีมนุษย์ไอเราจะอยู่ถึงร้อยหรือเปล่า แต่เขาก็เพลิดเพลินเขาอายุยืนอ่ะ เห็นเราวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกนะแต่เขาก็สำคัญตนว่ามีอำนาจไง เขาอยู่มานาน มีอำนาจปกครองภูเขาปกครองป่านะ อย่างมนุษย์เนี่ยน้อยอายุน้อย อายุสั้นพลันตายไม่กี่ปีก็ตายแล้วร้อยปีก็ตายแล้วแต่เขา เก้าล้านปีมนุษย์ เขาอยู่อยู่ยาวนาน อันนี้พูดถึงเรื่องของสวรรค์นะถ้าหากว่าใครทำคุณงามความดีสะสมคุณงามความดีในการให้ทานบริจาคทานชักชวนผู้อื่นก็จะเป็นบริวารถ้าทำทานเองได้ทรัพย์เองถ้าชวนผู้อื่นได้บริวาร นะถ้าหากว่า ชวนแต่คนอื่น นะตัวเองไม่บริจาคทรัพย์ชวนแต่คนอื่นก็ได้บริวาร แต่พอกลับมาเป็นมนุษย์นะมีเพื่อนเยอะ แต่ไม่มีทรัพย์ จน <laughs> คือเพื่อนเยอะแต่ว่าไม่มีความแต่ทรัพย์น้อยนะแต่บางคนทำทำทำไม่ชวนเพื่อนทำ นะพอกลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์ผลส่งส่งให้รวยแต่ไม่มีเพื่อน แต่ก็ก็ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่มีเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> มันไม่มากวน <laughs> แต่มีเพื่อนเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะนะอย่างน้อยมีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะถ้ามีเพื่อนดีๆชักชวนกันให้แหวกว่ายออกจากวัฏสงสารให้แหวกว่ายออกจากกองทุกข์ให้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมีเพราะยังไงอ่ะคนเราเนี่ยนะเกิดมา แก่เจ็บตาย ไอ้ช่วงเวลาที่จะแก่เจ็บแล้วตายไปนะสภาวะจิตมันไปเกาะอะไรไว้ถ้าไปเกาะทรัพย์ไว้เอาไปเกิดเป็นเปรตอย่างที่บอกเนี่ยแหละ ถ้าใครไม่ทำบุญหาจะได้ไหมล่ะ ก็ตัวเองก็มัวแต่เพลิดเพลินตัวเองยังเอาตัวเองออกจากเปรตไม่ได้ เอาตัวเองออกจากความโลภไม่ได้ เอาตัวเองออกจากความหลงไหลในวัฏฏะสงสารไม่ได้น้ำมันขังอยู่ในขวดก็ไปเพลิดเพลินมันนะ <laughs> เห็นไหมมันไหลไปเพลิดเพลินไปหลงไหลไป ทั้งทั้งที่ตัวเองก็แก่เจ็บตายแก่ไปเรื่อยอายุเยอะแล้วนะ <laughs> นะมันไม่ใช่ว่าจะหนุ่มสาวขึ้นนะ นะยายๆนะนะ นะหมุนไปสู่ความแก่ความเจ็บไข้หมุนไปสู่การพลัดพราก มีสิ่งใดก็จะพลัดพรากจากสิ่งนั้นไม่ช้าก็เร็วไอ้ทรัพย์สมบัติเนี่ยมาใช้ชั่วคราวกันทั้งนั้นแหละ ขวนขวายหาได้มาเอามาแค่บรรเทาความสะดวก บรรเทาอัตภาพนี้แหละ บรรเทาความแก่ความเจ็บไข้บรรเทาความตาย เอาบรรเทาไว้รอการตายเนี่ย นะ จะป่วย อ่าป่วยก็แค่ไปหาหมอมันจะหายมาขนาดไหนเดี๋ยวมันป่วยอย่างอื่นอีก เพราะสังขารเนี่ยมันเสื่อมหมุนไปสู่การพลัดพรากไม่เที่ยง ถ้าใครรู้ถึงการพลัดพรากถึงการแปรเปลี่ยนพิจารณาเอาไว้บ่อยๆบ่อยๆถ้ามีโอกาสทำบุญเนี่ย ก็ทำมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเนี่ยก็ทำเพราะสิ่งนี้จะป้องกันนรกให้ได้ นะ ก็ไปอยู่เทพเทวดาแต่เทพเทวดาเป็นไงเพลิดเพลิน เทวดาบางจำพวกก็เบียดเบียนกันอยู่เบียดเบียนกันกินนะ เห็นไหมก็อย่างที่บอกกันแหละขนาดพระอินทร์น่ะยังต้องถีบกันลง <laughs> เออพระอินทร์น่ะนะนะยังทำสงครามกันอยู่ อืมเอาทำยังไงจะได้ไม่เบียดเบียนกันเนาะ มีอ๋อมีเทวดาไปถามพุทธเจ้าเหตุใดนะทั้งมนุษย์และเทวดาจึงต้องเบียดเบียนกัน จึงต้องทำสงครามกันพระพุทธเจ้าตรัสว่าเพราะความตระหนี่ ตระหนี่ตัวเดียวนี่แหละ พอเกิดความตระหนี่จึงขวางกั้น นะ ไม่ยอมไม่ยอมเอื้อเฟื้อไม่ยอมอ่าแบ่งปันกันนะแต่ถ้าอย่างเราเราเนี่ย นะ มาเสียสละ ฝึกเสียสละฝึกจาคะฝึกละความตระหนี่ พอเจอกันปุ๊บก็เอื้อเฟื้อกันแบ่งปันกันอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเทวดาอย่างเงี้ยเป็นพรหม ที่ไม่เบียดเบียนเทวดาก็มีหลายชั้นนะชั้นที่ปราณีตชั้นที่สูงขึ้นไปอีกอย่างเช่นพรหมเนี่ยไม่เบียดเบียนกันละ มีแต่ความเอื้อเฟื้อมีแต่ความเมตตา แต่พรหมเนี่ยเสวยสุขยาวนาน หมดจากพรหมก็แก่แก่เจ็บตายเกิดอีกไม่พ้น นะทำยังไงจะพ้น นะถ้าหากว่าใครเนี่ย มีโอกาสได้ยินนะได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าประกาศคำสั่งสอนไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วให้เรามาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงของสภาวะทุกข์ ให้เห็นโทษในการเกิด เกิดมาแก่เจ็บตายเนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะทุกข์ ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนเที่ยงแท้แน่นอนถาวรทรัพย์สมบัติเนี่ยเราขนขวายมาใช้แค่ชั่วคราวในโลกนี้ มันไม่พากเราก่อนเราก็จะพากจากมันก่อน จะเป็นบ้านเป็นรถเป็นสวนถ้ามันไม่เสื่อมจากเราเราเนี่ยแหละจะตายจากมัน เนี่ยเห็นสภาวะเหล่านี้ถ้าเห็นบ่อยๆบ่อยๆมันจะเบื่อหน่ายหรอก นะเบื่อหน่ายจากการมีการเป็นเบื่อหน่ายจากการเกาะเกี่ยวเพราะเกิดมาก็แก่เจ็บตายมันไม่ปรารถนาไปข้างหน้าเทวดาก็แก่เจ็บตายพรหมก็แก่เจ็บตายมันเลยไม่อยากไปขนขวายเอาของแก่เจ็บตายอ่ะนะมาสืบเนื่องมาต่อเนื่อง ถ้าได้มาได้อัตภาพต่างๆมาก็มาแก่เจ็บตายอีก ไม่พ้นวนในวัฏฏะสงสารแล้วแล้วเล่าเล่า พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าให้เห็นตามความเป็นจริงของสภาวะเหล่านี้ นะเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏนี้ เอาตอนนี้มีขันธ์ห้าใช่ไหมตอนนี้มีร่างกายเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เห็นโทษมันนะ ให้เห็นโทษ ว่าแก่เจ็บตายให้เห็นโทษของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่ามันเสื่อมว่ามันแปรเปลี่ยน มันแก่ไปเรื่อยนะยายนะ นะมันเสื่อมไปเรื่อยจะเอาไปทิ้งแล้วนะถ้าหมดลมหายใจเนี่ยทิ้งเลย นะอัตโนมัติ เนี่ยจะขนขวายแบกต้นทุเรียนไปไม่ได้นะเอารถเอาทรัพย์ไปไม่ได้ นะมีแต่เขาจะเอาไปเผาทิ้ง อืม นี่คือโทษของขันธ์ห้าโทษของสังขารร่างกายเนี่ยคือความเสื่อมแก่เจ็บตาย พระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้านี่มีประโยชน์นะ ให้เห็นประโยชน์ของขันธ์ห้านี้ด้วยเห็นประโยชน์ของสังขารร่างกายนี้ด้วย นะ ประโยชน์ของ ขันธ์ห้าก็คือให้เราเนี่ยได้พิจารณาไปเห็นความเสื่อม มันเสื่อมไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยเห็นความเสื่อมของมัน มันแก่ให้เห็นอยู่แล้วนะเห็นความแก่ของมันว่าเป็นแก่ปกติธรรมดาเห็นความป่วยไข้เห็นความพลัดพรากเนี่ย คือเห็นธรรมดาธรรมชาติของมันเนี่ย นะ ผู้ที่เห็นธรรมดาธรรมชาติเป็นเขาเรียกว่าเห็นธรรม เห็นธรรมะ มาเห็นธรรมะ บรรลุธรรมคือบรรลุธรรมชาตินี่แหละ พ้นจากธรรมชาตินี้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าเกิดดับแปรเปลี่ยนไม่เที่ยง ประชุมมาสลายออกไปปกติธรรมดาไม่ใช่เรา ของเสื่อมๆเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เกิดมาก็ไม่ได้เอาอะไรมา เอ้าตายไปได้เอาอะไรไปไหม ก็ไม่ได้เอาอะไรไป หมดลมหายใจเขาเอาไปเผาทิ้งเนี่ยอัตภาพเนี่ยแต่สภาวะจิตเกาะไปอีก เกิดอีก แต่ไอ้ท่ามกลางเนี่ยท่ามกลางระหว่างเนี่ย ขนขวายเอาอะไรกัน ทำไมไม่ศึกษาให้เห็นตามความเป็นจริงของสภาวะนี้ที่มันทุกข์แปรเปลี่ยนไม่เที่ยง แต่คนที่เกาะเนี่ยอยากจะได้ทรัพย์มามากๆอยากจะได้มามากๆในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ในความรู้สึกเนี่ยเล่นกับความรู้สึกไปเรื่อยได้มาแล้วก็แปรเปลี่ยนดับได้มาแล้วก็แปรเปลี่ยนดับอ่ะไออย่างเราเราเนี่ยเคยสมหวังกันมามากแล้ว ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงทั้งสัมผัสเนี่ย แต่มันก็ผ่านๆนี่แหละ แล้วบั้นปลายหมดลมหายใจเขาเอาไปเผาทิ้งเอาจะเอาอะไรเอา มีเอาอะไรไปได้ เอาไปไม่ได้ วันนี้มาชี้มาบอกนะมีเวลาเนี่ยก็อยากจะบอกให้เข้าใจแหละเพราะนานๆได้มาทีนะ นะสงสัยจะอิ่มลมแล้ววันนี้ <laughs> อ่ะให้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงนะเอาอย่างน้อยวันนี้มีโอกาสได้ให้ทาน นะทำจิตใจให้ผ่องใสในการให้ทานเขาเรียกว่า ได้บุญ การสงบสำรวมได้ยินได้ฟังขนาดนี้ไม่เบียดเบียนด้วยความคิดคำพูดและการกระทำนี่เขาเรียกว่าได้กุศล ทานบุญกุศลได้แล้วแต่จะมีปัญญาหรือเปล่า <laughs> จะมีปัญญาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเราเกิดมาแก่เจ็บตาย เกิดมาพลัดพราก จะมีปัญญาเห็นตรงนี้หรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดพิจารณาความตายความพลัดพรากไว้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจะเป็นผู้ที่หยั่งเข้าสู่อมตะธรรม นะถ้าหากว่าเราพิจารณาบ่อยๆให้เห็นตามความเป็นจริงของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าไม่เที่ยง เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่าย เป็นผู้มากด้วยความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความยึดติดจิตก็จะหลุดพ้น เมื่อพ้นแล้วก็มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว พ้นออกจากการเกิดแก่เจ็บตายเห็นสภาวะปกติธรรมดาเนี่ยไม่เที่ยง ไม่เที่ยงไม่เที่ยงของฟรีๆเนี่ยเห็นของฟรีๆเนี่ย แต่เมื่อเห็นแล้วทำยังไงเพราะมันยังไม่ตายจากเนี่ยอัตภาพนี้ยังไม่แตกสลายพระพุทธเจ้าเลยตรัส อริยมรรคมีองค์แปด สงบสำรวมไว้ด้วยความคิดคำพูดการกระทำดำเนินไปด้วยการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ฝึกมีสติเข้าไปเห็นการเกิดดับบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ นะเป็นโยมๆนี่ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ นะเอาฝึกเอาน่าจะสมควรแก่เวลา สาธุ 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 เออ